และนี่ก็คือดินปืนทั้งหมดที่เราฟาร์มมาได้
เออ
โอ้โห
เออ ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
โคตรเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม
อย่างเงี้ยแหละ เออแน่นอนแน่นอน แน่นอน อุ๊ยมีเนื้อด้วย มี ที พี ด้วย
Minecraft กันต่อจาก part ที่แล้วเว้ยทุกคนหลังจากที่เราบอกว่าเราจะฟาร์ม
เย้วันที่แล้วว่ะ
อะไรนะ
พัดที่แล้วว่ะพัดที่แล้วทำอะไรวะ
part ที่แล้วเนี่ยเรามาฟาร์มดินปืน
โอ้แล้วเราได้ดินปืนเท่าไหร่
แล้วได้ดินปืนมาแบบโอ้โหเยอะ <laughs> เยอะ
ปัญหาคือตรงเดียวเว้ย
เออแล้วก็ part ที่แล้วนะครับผมพี่รู้เปล่าว่ามีน้องๆคอมเมนต์ว่าอะไร
คือเราจะเอากลับยังไง อะ ว่าอะไร
น้องๆเขาบอกว่าพี่เวฟครับวิธีการเลี้ยงมังกรเนี่ยมันจะต้องเป็นอาหารมังกรเท่านั้น
อะไรกันมังอ๋อมันต้องใช้อาหารนั่นไงที่มันใช้อ่าเนื้อเยอะๆอ่ะ
เออว่าใช่ทุกคนคือมันต้องใช้อันนั้นเว้ยคือผมลืมไปเลย
ใช่ใช่ โดจบแล้ว
ก็ธรรมดาไม่ได้เล่นนานก็ลืมเป็นเรื่องปกติ
โด
โอเคมาเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมเราจะออกไปตามล่าหา Netherite โดยที่เราจะใช้เป็นเจ้า ที เอ็นที
เจ้าอะไร เย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เอาไปขึ้นไปด้วยอ่ะไอ้ดินปืนอ่ะ
เอ อ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวสิพี่ผมทำสถานที่ขนส่งขึ้นไปก่อน
โอ
คือเราจะต้องทำทางขึ้นไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องแบบดูระยะทางเลยแล้วแบบอยู่วายโคตรลึกอะทุกคนคือแบบลึกมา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 ก
้ เย่ โคตรไกล อืม เราอยู่ชั้นเกือบสูงสุดเลยมั้งเพราะว่าชั้นนี้แล้วก็อีกชั้นหนึ่งน่าจะสุดแล้วใช่ปะ
ว้าย อะไรลูกอะไรอะไรลูกอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยชึบ นี่โอ้ยจะตกใจโอ้โหผี
อะไร มึงอย่ามาซักงอกซักแงกสิกูนะตรงนี้บอกว่าทางกลับว่ะทุกคน
เออ สบันสบัน
เดี๋ยวนะขอลองดูก่อนนะตรงนี้น่าจะเป็นทางกลับปะ
ดูดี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 
เออใช่ตรงนี้น่าเป็นทางกลับมาเลยพี่เฟรมมาเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปขนของก่อนทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึง
item อะไรที่ไม่จำเป็นผมขอโยนทิ้งไปหมดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าบางอย่างเราก็
เย้ ย
ไม่ได้ใช้นะเฮ้ย
เย้ยโอ้โหรวยคนรวยให้โลกรู้
ขอไปเอาของข้างล่างดีกว่านะเฮ้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้มอนมังกรเนี่ยมันจะมีแต่อยู่ใช่ปะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไอ้แต่นี้มันเอาไว้เก็บมังกรปะวะคือผมจำไม่ได้อ่ะ
มันจะเป็นขุยไว้ที่เก็บมังกรอ่ะ
คุยเหรอ
อืม
เออมันจะเป็นเหมือนแบบแง่งๆอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมัน
ใช่ใช่
น่าใช่นะทุกคนคือมันเอาไว้เก็บมังกรได้เว้ยคือ
เออใช่
กูลืม ใช่แล้วกูลืมไปแล้วเออเออเออ
นะ แล้วทางขึ้นเราอยู่ไหนเนี่ย
ว่า เอาแล้วพี่ไปไหนอะ
ยังไม่ได้ทำขึ้นเองเลย ไม่พี่ไปสำรวจเฉยๆเผื่อเจอกล่อง
ไปไหนอยู่นี่โว้ยกลับมาก่อน
โอ้ดู
เนี่ยทางขึ้นเนี่ย
แล้วมันไปโยนของดักอะดูดิ อะไรเอ้ย
<laughs> ว่าโถ่เราก็ทำทางขึ้นเนี่ยแต่ดิบดีเราวิ่งไปไหนกันไม่รู้น่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปดูกล่องว่าจะมีกล่องให้เราหรือเปล่า
โอเค นี่ทุกคนเราจะเก็บของนะฮะซึ่งก็ มี item อะไรที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะฮะแล้วก็จะเก็บเอาไว้
พี่เอาไปใส่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเอาไปได้
อันไหนที่มัน ไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้โอ้ยนี้เก็บไว้เถอะไม่จำเป็น
โคตรเยอะเลยไปแต่นี่ไงพี่ได้ไปแล้วครึ่งนึง
ได้เลย
อ่านี่ไงสามหกเก้าสิบสอง
สามหกเก้าสิบสอง
สิบห้า สิบเจ็ดกองพี่ได้มาสิบเจ็ดกอง
สิบเจ็ดกอง
เจ้ไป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 ขึ้นไปเลยนะ
เดี๋ยว อ๋อเนี่ยมันเหลืออยู่เออ
เออ
เอาไปเอาไปเอาไปตอนนี้นะครับผมเราได้ดินปืนมาโคตรเยอะคือถ้าระเบิดที
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เราจะขนส่งขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยไปแยกกันนะโอเคป่ะ
เออโอเคนะ
<chuckles>
คือเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าพี่เราจะช่วยกันฟาร์มทรายกัน
เออ เอาไงเอาไงไง ยังต้องตามใจอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่เฟรม
อะไร
จะขุดไปไหนแล้ว เนี่ยทางกลับอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันนี่มันชั้นสองหรือเปล่า ดูด
เนี่ยทางกลับบ้านเนี่ย
ีๆรู้ว่าทางกลับบ้านแต่มันอาจจะเป็นชั้นสองก็ได้
โธ่ไม่รู้เรื่องเลยทุกคนอ้าว
เนี่ยกูอีกชั้นหนึ่งนี่กูว่าแล้ว
<laughs>
ไปไปขุดตรงนู้นดีไหม <chuckles>
เออไปพี่ไปขุดตรงนู้นเลยผมบอกพี่แล้วผมบอกพี่แล้วพี่ไม่เคยฟังผมว่าผมพูดแล้วผมพูดแล้ว
เออขุดตรงนู้นให้มันขึ้นไป โอ้โห
ว่าชั้นสองหรือเปล่าเนี่ยพี่พี่บ้าหรือเปล่า
ไปทางไหนวะทางนู้นเหรอ
โธ
อะไรครับอะไรครับอะไรครั่บบัวเราเดี๋ยวบัว
ไม่ดูตามม้าตาเรือเลยทุกคนดูดิ
เออ
ดูดิขุดขุดขุดบล็อกขุดขุดขุดบล็อกบนหัวหน่อยนะพี่ขุดบล็อกบนหัวหน่อย
ไม่ขึ้นไป ได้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 เออ
พอดีว่าผมรู้สึก
พี่แอ็กกูก็จะพังให้ตายเถอะ
<laughs> ทำทำไมมันมีไอ้ไม้นี่อยู่บนหัวกูด้วยวะเนี่ย
เออ
ไม้นี่มึงคือแบบมายันในเหมืองเลยล่ะโอเคไป
มามาขุดขุด อืมต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ
ขุดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็มาโผล่เขตที่เป็นทรายกันแล้วทุกคน
ใช่แล้วเรากำลังจะขึ้นไปบนทรายทะเลทรายของเรานั่นเอง
ไอ้เอาไม่ใช่ทรายว่ะมันคือบล็อกอะไรไม่รู้ เรากำลังจะไปขุดเอาทรายแล้วไปทำทีนทีแล้วระเบิดนรกซะ
ใช่โอ้ทรายทำง่ายอยู่
วู้ฮู้
ทรายขุดง่ายกว่า ที เอ็น ที อีก
วู้ฮู้
โอเคโอเคไปไปกลับบ้านดีกว่า
เราเดี๋ยวเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนทำสัญลักษณ์
ฮะ เย่เอาเออนี่นี่ประตูทางเข้า
<laughs> เรียบร้อยตอนนี้เอ้ยเราเราเราต้องเอาทีทีไปเก็บกันเอาดินปืนไปเก็บกัน
เออใช่ใช่เราต้องดินปืนมาเก็บก่อนแล้วค่อยฟาร์มทรายเอา
เอ อ คือน้องๆเนี่ยบอกว่าพี่เวฟครับไอของ dragon เนี่ยมันคือใช้กับมังกรทั้งหมดเลยเว้ยเดี๋ยวผมขอลอง search นะคืออันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะไว้เก็บมังกรหน้าอันเนี้ยแล้วก็จะมีอันนี้
เย้ ย
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่าที่ให้อาหารมังกรทำให้มันตัวใหญ่ขึ้น
เรา เราเราเราไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วกันเพราะว่ามังกรเรายังไม่ตื่น <chuckles> ไอ้ตอนไหนฝนจะตกวะกูมารอหลาย
เราไม่มีมังกร
อี พี แล้วเนี่ยไม่ตกสักที
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิไอคนไม่มีมังกรทุกคนดูดิ
ตายเถอะ มึงแอบแอบเกิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออคือคือถามว่าพี่เวฟเขาทำไมพี่เวฟไม่ทำให้มังกรมันตัวใหญ่หรือว่าพยายามหาวิธีทำให้มันตัวใหญ่สักทีเนี่ยครับเพราะว่า พี่เฟรมเขายังไม่มีมังกรไว้ทุกคน
เออเดี๋ยวเราจะนี่ไงเดี๋ยวเราจะแอบฆ่ามังกรมันถ้ามันตัวใหญ่แล้วขับได้
มันแบบสงสารนะทุกคนสงสารนะเขาไม่มีมังกรนะผมแบบ
เย้
ไม่รู้จะทำยังไงคือเขาไม่มีมังกรนะทุกคน
ย ใช่
เอ
เดี๋ยว
อ
จริงๆแล้วเราก็มีปีกไม่ใช่เหรอ
โถชีวิต อะไรนะ
มีปีกไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอ้ยมันเท่กว่าไง
ไม่ไม่ถึงปีกเดี๋ยวเราบินกลับก็ได้
กูไม่ได้มา
ว้ายเดินช้าดูดิโอ้ชักช้าไปด้วยเชียร์
<laughs> เฮ้ยผมไม่ได้เอาปีกมาผมไม่อยากจะใช้เดี๋ยวมันพังมันต้องมีคงทนก่อนอ่ะพี่เฟฟคงทนสามอ่ะผมอยากจะใช้
โอ้โห ใช้อะไร โอ้ โหพี่มีซ่อมแซมมาดิ
เออรู้อยู่ว่ามีซ่อมแซมแต่เราไม่มีคงทนมันพังเร็วอยู่ดีไง
เออว่ะก็ใช่แหละ
เออผมก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ก็เลยเอาเก็บไว้ที่บ้าน โธ
อย่างเดียวเราอยากกลับ่เร็วก็อย่างเงี้ยนะ
มาทำเป็นแบบโม้คุยว่าตัวเองมีปุงมีปีกอวดโอ
แน่นอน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 
้ เนี่ยกูมีคงทนด้วยตอนเนี้ย
โอเค เย้เก้มีกงดุนเว้ย
อยู่แล้วอยู่แล้วครับผมมีปีกคงทนครับผมสามารถทำปีกคงทนได้ฮะตอนเนี้ย
โอเคกูใส่ไปดีก่อนแล้วกัน ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีเฮ้ยพี่เฟรมพี่เฟรม
อะไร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 
ผมว่าเรามาใช้ ที เอ็น ที แค่สองกองก็พอแล้วมั้ง
โอ้ใช้เยอะๆใช้ไปเลย
ที่เหลือครับเป็นผู้
เออเขาเป็นภูได้ก็ดี
<laughs> เออว่ะเนาะเฮ้ยทำไมบ้านกูมาดูแคบจังวะทุกคน
ว่ามันก็ดีนะ มันแลดูแคบมากเลยเนี่ยโห
เออ
กล่องวางปุ๊บแคบลงทันที
บ้านมันดูแคบขึ้นทุกวันแล้วมาดูกูสร้างหีบขึ้นมาเพิ่มก่อนบ้านดูแค
เออสร้างหีบสร้างหีบ
บแคบมาหนึ่งนะขอสร้างอ่ะตรงนี้ละ
เออ
ไหน เก็บเข้าไป
เอาใส่นี้ก่อนแล้วกัน
มันคือดินปืนทุกคนแล้วก็นี่เก็บเข้าไปมา
ทำไมรองเท้ามัน enchant ได้กระจอกงอกง่อยขนาดนี้วะเนี่ย
สิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือเราจะทำพลั่วนะทุกคนนะพลั่วนี้เดี๋ยวนะ
เย้ยลำรั่วว่ะ
พลั่ว พลั่วต้องใช้ไม้นั่นก็คือแท่งไม้โอเคพลั่วเดี๋ยวเราจะ enchant พลั่วขึ้นมาสักอันหนึ่งคือถามว่าพลั่วตอนนี้ของ
เออ
พี วี เอฟ มีดีไหมมันก็มีดีแหละทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ดีพอ
สวยสวยสวยเออนี่แหละ
เดี๋ยวนะเราจะต้องครับเอาปีกปีกใส่อะไรวะปีก ใส่เอ่อ
ปีกใส่ใส่ใส่อะไรใส่ไข่ <chuckles> กูจะรู้ไหมเนี่ย
คง จะใส่ไข่ทำไมหรอซ่อมแซมซ่อมแซมซ่อมซ่อมแซมโอเคมา
<chuckles> กูจะรู้ไหม <chuckles> เออ
อันนี้ enchant พวกกัน
ไอ pickaxe มังกรพี่มันหายไปไหนวะ
ไม่สัมพันธ์คืออะไรวะพี่ นุ่มนวลเหรอ
คืออะไรไม่สัมพันธ์
ใช่ไหม
เออน่าจะใช่มั้งลองไปขุดหินดูสิ
น่านุ่มนวลเหรอทุกคนโอเคอันนี้ก็ใส่ไปครับเป็นคงทนแล้วตามด้วยซ่อมแซมโอเคเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมีปีกซ่อมแซมแล้ว
เออ เรียบเห็นไอ้นี่พี่ปะ
อะไร
เอาดิไอ pickaxe อะ pickaxe
พี่ยักษ์อะไร
pickaxe ไอ้มังกรอะ
เออพี่ยักษ์มังกรเหรอ
เออพี่เอาไว้ไหนวะ อันนี้ก็ไม่มี
ในหีบตรงฟาร์มเปล่า
อะไรหีบตรงฟาร์มคือเอ้ยแย่ไม่ใช่พี่จำได้ไว้ในดี
ไอในกล่องอันนั้นเปล่่า
แน่แน แน่แอบขโมยเหมือนกันละสิดู
โอ้โห
เออไม่มีว่ะ
เหมือนมันดีมากอ่ะ
เฮ้ยมันดีจริงมันดีจริงมันขุดขุดเร็วอ่ะขุดง่ายขุดเร็วสะใจ
<laughs> คิดไปเรื่อยเลยโอ้โหไม่เห็นมีอะไรดีเลยโอเคมาทุกคนเราเตรียมตัวบินแล้วเราจะไปฟาร์มทรายยูฮู
อ๋อ โอ้ไปฟาร์มทรายก่อนนะพี่ขอ enchant นี่ก่อนแป๊บนึง
เนี่ยชักช้า
enchant pickaxe
ชักช้าลีลาเราต้องฟาร์มทรายประมาณ เท่าไหร่วะแปดกองเลยนะเว้ยพี่
เออเยอะอยู่นะ ฮะ
แปดกอง
เกินเกิน เกินเกิน
ทรายที่เราต้องใช้ก็คือแปดกองเพราะว่าทีนทีหนึ่งกองอ่ะจะต้องใช้ทรายประมาณอ่าสี่สี่บล็อกไง
คิดไปเองเราอะ แปดกองเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
จะต้องใช้ทรายประมาณสี่กองเออ ที เอ็น ทีหนึ่งกองอ่ะ
ฮะ อ๋อ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอ้สี่เหรอโอเคได้ได้ได้ชิวๆจะรู้ไหม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะพี่เฟรมเฮ้ยโอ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 ้ยอุ้ยแรงแรงแรงเกินแรงเกินมึง
สู้ๆนะ <chuckles> เออ
มาเฮ้ย
ทำได้ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ
พี่ พี่เดี๋ยว พี่มันมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเว้ย
อะไร
คืออะไรรู้ไหม
อะไรวะ อะไรอะไร
ไอ้มดอะมดมันมันกลายร่าง
เออบ้าน่ะมดกลายพันธุ์เหรอ
เออมดมันกลายร่างโอ้ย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 กินกินก่อนแม่กินก่อนกินก่อนไอ้มึงกินก็ไปดิโอ้โถเอ้ย
คิดเองเราอะ <chuckles> เดี๋ยวก่อนนะมีคนโวยวายโอ้เจอ
โอ้ย
ตัวกระจอกกระจอกก็ทำเป็นโวยวาย
โอ้โห ขนาดมีปีกมันยังบินไล่อ่ะคิดดู
บ้าเกินขนาดนั้นอ้าวมึงไปทะเลทรายตรงไหนเนี่ย
เออเนี่ย มันบินไล่ผมอยู่เนี่ย
มึงไปทะเลทรายตรงไหน
ทะเลทรายตรงตรงที่เราลงไปฟาร์มนั่นเลย โอ้ย
ปั๊มนั่นเลยคือ
กูว่ากูต้องลงจอดแล้วซัดเดียวๆของมันแล้วมั้งทุกคน
ก่อนตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคน
เออโอ้ยไป
เออ เออซัดไปดิซัดไปดิโอ๊ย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 พวกมึงห้าวอะไรเนี่ย
ดีฟดีฟดีฟ ดีฟดีฟดีฟไม่โดนไม่โดนโอ้ โอ้
อืม
โอ้ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
อืม โอ้ยหลบเก่งมึงเนี่ยฮะ
พี่ พี่ คนแรงเลย
อะไร
คนแรงเลย
เฮ้ยมึงคิดคิดเองเราเนี่ยคิดเอง
คนแรงเลยพี่เฟรม
คิดเอง
แรงเกินอุ้ยรถถึกด้วยพี่เฟรม
มันอยู่ไหนอะ
ไออยู่อยู่อยู่ตรงบ้านลุงที่มันขายไข่ monster
<chuckles> อยู่ใส่วะ
บ้านลุงที่มันขายไข่
<chuckles>
monster อะไข่หมูไข่วัวไข่เป็ดไข่ป้ลา
โอ ร้านนั้นน่ะนะ
เออร้านแรกที่เราเจอมามามึงมาเลยมึงมาเลย มาเลยรออยู่
กูจะเปลี่ยนไปได้ไปเลย
รออยู่อยากจะรู้อยากจะรู้คนเก่ง
ทำไมแบบไม่ค่อย generate เลยวะ
เฮ้ยคิดเองเร็ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้ยตัวอะไรอ่ะบินอยู่ด้วย
เออเข้าไปไฟมันเลยเข้าไปไฟเข้าไปไฟเลยเข้าไปไฟ
บ้าน่ะ
เข้าไปไฟเลย
เฮ้ยมีตามด้วยมึงจะเอากูเหรอนี่ไง
เข้าไปไฟเลย เข้าไปไฟ เฮ้ยไม่ไม่ตัวนั้นผมยิงมันไว้ไง ตัวนั้นผมยิงมันไว้
อืมจะเอากูเหรอมึงจะเอากูโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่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 โอ้โอ้
ตายตายมึงตายตาย
โอ้
ตาย
โอ้ย
เออแล้วกูโดนลุมสามตัว
เกิน
กูโดนลุมสามตัว
โอ้มันคือมดกลายพันธุ์เหรอวะเนี่ย
มันคือมดไหมมันน่าจะมันน่าจะวิวัฒนาการมาจากรูเนี่ย
โอ้โหเกินไป
เฮ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
ไอ้ ไอ้เหี้ยวลุมยิงลุมยิงลุมยิง
ไปดูไปดูในรูไปดูในรู
เฮ้ยมันมันมดโง่ๆธรรมดาโอ้โหไม่ไม่โง่แล้วตัวเบลอเลยชิบหายโอ้โห
เฮ้ยไปดูในรูดิไปดู ไปไปดูในรูดิไปดูในรูดิ
ไม่ได้
พี่ พี่ไปดูในรูดิ
เออ เดี๋ยวให้กูเคลียร์กับพวกนี้ก่อนโอ้ยช่วยด้วยมึงช่วยกูก่อนอย่าเพิ่งดี
เออ เฮ้ยมันไม่มีพิษพี่มันไม่มีพิษน้องไม่มีพิษ
เออไม่มีก็ว่าละ
น้องไม่มีพิษน้องไม่มีพิษพี่ เออน้อง
เอ้ยตัวนี้ไม่มีพิษเออเอ้ยไม่มีก็บ้าแล้วโอ้โห
เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยได้ได้ยางได้ยางพี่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 
เอ้ยเอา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 ไหนวะไหนวะ
วิ่งไปส่องในรูดูแล้ววิ่งไปเอาเอาหน้าไปเชิงแล้วดูดูในรูอะ
เดิน ดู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 
เหรอนี่เหรอ เออตัวนี้ตัวนี้มาแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรเออ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ จับเหรอ
ส่องส่องเข้าไปในรูดิพี่ส่องเข้าไปในรู
โคตรเจอเลยโอ้โหมันล้าน โอ้
เดี๋ยว
เยอะไปไหนเนี่ยโอ้
โอ้
โห เราเคลียร์กับมดนี่เราก็โหด
เฮ้ ยตายตายมึงตายตายมึงตายแล้วแน่ตายมึงตายฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
โอ้ย
เออเออกูกูดักหน้านี้เลยทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงมามึงมามึงมึงมาโอ๊ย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 จะหายแล้วเอากูไม่ได้เตะปีก
ต้องเสียทองไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้ตาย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 
มาเล
อื มอืมอืมมึงอย่าห้าวอย่าห้าวไอ้พวก
ย อันตรายว่ะทุกคน อันตรายว่ะทุกคน
เป็นล้านเลยเหรอ
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะเนี่ยโอเค
ตายโอเค
โอเคได้อยู่อืมได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว สรุป
ได้อยู่ได้
ทำไมสรุปกูจะมาฟาร์มทรายหรือว่าฟาร์มพวกมึงวะเนี่ย <chuckles>
เออไปพี่ผมว่าเราไปฟาร์มทรายดีกว่า
ฟาร์มทรายก่อนดีกว่าเพราะอย่าเพิ่งโฟกัสกับมันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาฆ่ามัน
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่ามันนี่มันจะขยายเผ่าพันธุ์กินบริเวณนี้ไปหมดเลยแล้วไหม
เอานี่ไงเดี๋ยวเราค่อยไปทำสงครามกับมันให้โอกาสมันไปก่อน
อ๋อให้โอกาสเขาขยายแพร่พันธุ์
เออ ให้โอกาสศัตรูไปก่อน
คือทุกคนผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่พื้นที่ตรงนี้
ถูกปะ
map มันจะไม่โหลดเว้ยซึ่ง
อ๋อ
monster พวกนี้มันก็จะอยู่นิ่งๆเว้ยพอเวลา map มันไม่โหลดอ่ะแล้วถามมาเอาพี่เวฟถ้า
ฮะ
map มันไม่โหลดอ่ะทำไมพวก monster พวกนี้มันกลายพันธุ์หรือว่ามันเพิ่มจำนวนได้ก็เพราะว่าที่ฟาร์ม
ฮะ
creeper เราอยู่ใกล้ๆไง
อ๋อมันอยู่ติดติดกันมันเลยแบบ generate ได้อะไรอย่างงี้
ใช่มันเลยทำให้ monster พวกนี้ generate ขึ้นมาเว้ย
อ๋อ ก็ให้พวกมึงด้วย <chuckles> เป็นล้านเลยให้ตายเถอะ
คือแบบ คือผมบินบินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะบินปีกมาแล้วมันบินไล่ผมเลยสามตัวแล้วแบบ
<chuckles> นะดี เย่ โอ้เกิน
เก้ก็เท่อะเมื่อกี้ <laughs>
เฮ้ยแต่มันพัฒนากลายเป็นตัวมีปีกอะตั้งสามตัวทุกคน
พี่พี่ เออมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
แล้วมันตีโคตรแรง โอ้
โอ้โห
แล้วมันอาจจะเป็นแบบ The Hulk ไหม
มันจะมันจะครองโลกพี่
<chuckles> โอ้โฮ
มันจะมันจะสร้างรังของตัวเองขึ้นมาหลายๆรังเว้ย
อ๋อแล้วมันจะอยู่เต็มนี้เลยว่างั้นเถอะ
เออใช่มันจะอยู่แบบยึดครองทะเลทรายไปเลยพี่
เอ๊ โอ้โฮพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึงให้
ผมมีวิธีการจัดการกับพวกมันไว้ต้นตอ
นี่ไงนี่ไงวิธีจัดการมันง่ายๆ
<laughs> หย่อนทีที
ไปซื้อไปซื้อสเปรย์ฉีดมดมา
ไม่ไม่หย่อนทีทีลงไปไหม
เออ เฮ้ยเปลืองเราจะไปฟาร์ม Netherite
<laughs> หย่อน หย่อนทีทีลงไปไหมตุ้มตุ้มตุ้มหมูกระจาย
เกิน
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคผมได้แล้วแปดกล่อง
เร็วมากเลยทุกคนดูดิ โอ้แปดกองเองเหรอ
แปดกล่องเอาสองทีทีสองกล่องก็พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเออว่ะได้ได้ได้โอเค จุบจุบจุบเอามาซะเยอะเลยเราโอ้โห
เน็ตกากอ่ะ
ตกใจหมด
พี่เน็ตกาก ทุกคนดูดิ
กากตรงไหน
เมื่อกี้เขาก็ตุกอ่ะเขาเน็ตกาก
ผมไม่ได้กระตุกผมยืนเฉย
เออไปดีกว่าไป เออ
โอเค
กูอยากไปกันแรงแรงแรงแล้วแรงแล้ว
แรงโอเคแรงเกิน
แรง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 เลยแรงเลยเดี๋ยวผมว่านะถ้าเกิดว่าฝนมันตกอีกครั้งเนี่ยผมว่าเราควรที่จะพาพี่เฟรมเขาหนีเว้ยทุกคน
เออไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ทำไมวะ
ไปไปทำ spawner skeleton ไงเพราะมันต้องใช้
เออว่ะใช่มันต้องให้กินกระดูก
เออมันต้องใช้กระดูกไง
เฮ้ยแต่กระดูกเราไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันมันจะมันใช้เป็นกระดูกเลยใช่เปล่า
Yes sir เออมันใช้เป็นกระดูกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
อ๋อเออมันไม่สามารถใช้เป็นผงกระดูกได้ทุกคน ตายเถอะ
เรียบร้อย ทรีนทรีสองกองโอ้พระเจ้ากูโคตรรวยเศรษฐีใหม่
ชึบ เย้ ย นี่ๆๆผมอยู่ในนี้
เรียกกูว่าเสี่ยเวฟ
เย้ยสุดยอดเลยเสี่ยเวฟ
เธอ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
เออไปไหมไปยังไปยังไปยัง
ไป เดี๋ยวไปนึงไปนึงขอคราฟก่อน
เฮ้ยช้าช้าดีนะ
ขอคราฟก่อนขอคราฟก่อน
เออ เฮ้ยช้าช้าดีนะ
คราฟไงวะนี่โอเคโอ้
เฮ้ยอะไรอะไรตื่นเต้นไรครับตื่นเต้นไร
โอ้ โฮ
เดี๋ยวว่าเราเราเก็บเราเก็บ netherite ให้ได้ประมาณสักอ่า
อะไรอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่
อันไหนกล่องพี่วะ
กล่องพี่กล่องไหน
นี่นี่หิน netherite ของเรามีคนละหนึ่งอันใช่ไหมตอนนี้
เอ่ออะไรคือเออใช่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 
อ๋อเนี่ยเนี่ยของผมของผมยังไม่ทำนี่หว่าโอเคไปพี่เฟรมมันได้เวลาของเราแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปก่อน
<laughs> เราจะออกไปตามล่าหา netherite
อืมไปแล้วโว้ย
ผมจะระเบิดทุกสิ่งทุกอ่ย่างที่มันมี
ใช เราจะระเบิดให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะสวัสดี creeper สวัสดี
แย่ละแย่ละ
กูไม่ต้องการมึงแล้วไอ้ creeper กิ้วกิ้วเฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง วันนี้ไงลืมเสื้อ
พี่เฟรม
ไปเถอะ อะไร
มีอะไรจะบอก
ว่าไงวะ
ฝนตก
จริงจังปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเจ้ยกิเก้กูรอแล้วเฮ้ยเจ้ามังกรของข้า
เป็นตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อ monster มันตีกัน
แกจงเตือน แกจงเตือนโอนโม
เฮ้ยฝนตกแล้ววะทุกคน
นโมตัสสะดีดีรอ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 
โอ้พระเจ้า ตัวของพี่เฟรมกำลังจะฟักแล้ว
เฮ้ยทุกคน เอ๊ะไอ้แต่ นี่เราเข้าไปอยู่ในรถก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็จะค้างไว้ไงเดี๋ยวค่อยมา เอ เอฟ เค
ใช่เปล่า
เออ
ใช่เปล่า
เอ้ยโลกข้างนอกมันจะอยู่กับที่ไงถ้าเราเข้าไปในรกไปเลยเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวฝนจะตกก่อน
ใช่เปล่าเฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงเสียงอะไรวิ่งเร็วทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอด
ไปก่อนนะ กูไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เย้
เฮ้ยไอพี่พี่ผมมีวิธีจัดการไอ้พวกมดมดพวกนั้นว่ะ
ทำไงวะ
เราหย่อนลาวาลงไป
โอ้ยโคตรชั่วตายอย่างทรมาน
ตายตายอย่างเยอะบอกเลยโอเคมาแล้วว่ะทุกคน
โอ้โห โอ้โห ตายเถอะ
ไป
ทำไมเราไม่โยนพิษเข้าไปวะ
หย่อนแล้วมีด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าแบบทำขึ้นมาเองไง
โอ้ทำไงอ่ะ
น้ำยาพิษน่าจะไม่รู้อ่ะทำไม่เป็น
โอ้เพอเจอร์
น่าจะใช้ตายแมงมุมปะ
เอาพิษไปไล่ไล่ฆ่าพวกนี้นะ
ใช่เราล้างล้างเผ่าพันธุ์มัน <chuckles> เอาไปไว้ศูนย์พันไปเลย
เฮ้ยกูนึกว่าจะล่วง
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับไม่มีไม่มีร่วงหรอกระดับนี้
กูไอเราก็เอาสาเลงอ่ะตกปะวะ
เอ๊ะแน่ <chuckles> ทุกคนทุกคนขนาดฟาร์ม ที เอ็น ที ไว้แล้วนะเว้ยเอ้ยฟาร์มอะไรนะไอ้ดินปืนไปแล้วดูใช้เวลาดิ
คือแบบ
สิบแปดนาทีแล้ว
เออสิบแปดนาทีเราคิดเอ้ยเนี่ยพี่ไปมัวลีลาไง
ตายเถอะ
พี่ไปมัวลีลาสู้กับมดไงโอ้
ลีลาไง โอ้โห
กูจะหา netherite พาไปล่ามดอยู่ได้ทุกคนดูด
มดมันแบบมันท้าประลอง เย่
ี
เฮ้ยลุงคนนี้แม่งดูดิ มันเอาแครอทมาแลกอันนี้ได้มรกตได้
ไปละกูไป กูไประเบิดเมืองกูละเฮ้ยวันนี้มาหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เออเราด้วยเราด้วยเราด้วย
เออไม่ต้องมองหน้าเลยมึงอะ <laughs> เมืองของข้าข้ากลับมาแล้วไอ้เมืองน้อย
แกอยู่ไหน
นี่ไงทุกคน มันคือเมืองดีซีแต่เมืองของเรา
ทำไมต้องเดินมาไกลขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย
ฮะ โอ้โห จุกรูไปหนึ่งนะเคลียร์เอาบล็อกกันเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกอันนี้เนี่ยอุดอ่าลาวาตรงนี้เอาไว้นะทุกคนเพราะว่าลาวามันทรัก
จบจบ เย้ย เย้ยเอ้ยทำไมเราลงมาถึงนี่เลยเหรอ
อ่ะ ใช่เรามานี่แหละ
นี่โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน
ก็นี่ไงเหมืองเหมืองเรามันคือที่นี่ไง ฮึบ
โอ
ฮึบ
้
ทำไมกูรู้สึกว่าลาวาตัวนี้น่าจะเป็นก้อนเนี่ย
จึ๊บนี่เฮ้ยลุงตอนนี้มันอยู่ที่เดิมอยู่เลยว่ะ
เบาลูกเบา เบาลูกเบาเบา เบาลูกเบาเบาลูกเบา
สวัสดีครับลุง ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออเรามาแล้วที่นี่มันคือนรกของเรา
นี่
ไอพี่รอบนี้เราจะวางห่างกันเท่าไหร่เดีย
เรา เออสองเอ้ยสามไงสามก็ปกติแล้ว
สามอ่ะสาม
ใช่สามประหยัดหน่อยประหยัดหน่อยเรามีน้อย
<laughs> เฮ้ยเรามีไม่ไม่ไม่จำกัดเลยด้วยจะมันมีน้อยได้ไง
เออเอ้ยมันก็จำกัดอยู่นะ
เอาโทแล้ว infinity เลยนะเว้ย
อย่าลืมดูพิกัดนะเป็น Y ที่สิบเอ็ดอ่ะ
เฮ้ยเอาจะปั๊บปั๊บ
ดูพิกัดด้วยนะอย่าลืม
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอันนี้มันมึงมาแต่ไหนเนี่ยอ๋อข้างบนโถหล่นมาก็หล่นมาทับกูอีกไอ้บ้าเอ้ย
กูขุดยาวเลยละกัน
นี่ทุกคน
แอ นแมนแม
<laughs> เรากำลังจะทำการระเบิดเหมืองดูสิว่ารอบนี้เนี่ยผมพี่เวฟจะได้ดินปืนเนี่ยทั้งหมดไม่ใช่ดินปืนเดี๋ยวเฮียอะไรวะ
น เอ อ
netherite เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ย เจ็บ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 
อะไร
โอ้ยอ่าละวาละวาละวา
โอ้ดูดิดูดิดูดิไอ้พวกคนดวงไม่ดีก็จะโดนลาวากันแหละทุกคน
เอ้ยมันเป็นกับดักโอ้โหมันต้องโดนอยู่แล้ว
เออกระจอกง่อยๆว่ะทุกคนโอเคมาเราจะมาวางนะครับผมซึ่งระยะการวางเนี่ยพี่เวฟจะกะคลาดสายตาแล้วกันเนาะเพราะว่า
เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ มันจะเยอะไปไหนเนี่ย
คือจะให้กูมานั่งนั่งนับทีละอันเนี่ย <laughs> มัน
เออไม่ได้หรอกไม่ได้แล้วทีละอันอ่ะ
มันไม่ได้ทุกคนคือเอาเอาง่ายๆคือระเบิดระเบิดให้มากสุดเท่าที่จะมากได้แล้วกัน
ใช่
เรามาดูมหกรรมนะฮะตอนนี้เรากำลังจะระเบิดนรกแล้วซึ่ง
มันอยู่ไหนเนี่ย
ใครที่ทำบาปเอาไว้ก็ไม่ต้องห่วงคุณไม่ตกนรกแน่นอน
โอ้โห
เพราะว่าคุณเวฟเขาจะทำการระเบิดนรกแล้วนรกจะไม่มียมบาลจะตกงานแล้วทุกคน
อย่างไกลทุกคน แค่นี้แหละ จะมาตกงานทำไมวะ
เอ้ยมัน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 เคยมันเคยมีใครแบบว่านี่มาคิดเหมือนกูไหม
เออ เอออะไรวะ
คือบางทีเนี่ยเวลาเราตายไปอย่างเงี้ยกูอยากไปเป็นยมบาลนะไหม
ทำไมอ่ะ
เงินเดือนเท่าไหร่วะ <laughs> เงินเงินเดือนเงินเดือนสตาร์ทยมบาลเท่าไหร่วะเอาด่าพี่เฟรม
เอ้ยเงินเดือนอะไรไม่ไม่จำกัด เออ ยังยังยังใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่จัดไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงพี่หรอกไม่ถึงพี่หรอก
ว้าว ว้าวไปเลย ระเบิดก็ไปหนู เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
จบ จบ
อ้าวชิบหายได้แค่นี้
จบ จุดใหม่จุดใหม่เรื่อยจุดใหม่เรื่อยไม่เป็นไร
อ่าได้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 ตามไปตามไปตามไป
โอเคมันอยู่ข้างล่างเหรอมันอยู่ข้างล่างว่ะ
เฮ้ย
เออ
จุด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 ไปต่อไปต่อเลิกไปต่อเลิกไปต่อ
ไปดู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  นี่เลยละกัน
อย่าให้เสียลูกอย่าให้เสียเลิกเออแหมน้อยอะเนาะ
มึงมึงเคยเห็นจุดประทัดป่ะจุดจุดปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีแหละ <chuckles> ที่จริงแตกอ่ะ
เออใช่มันอย่างนั้นเลย
มาละโว้ยมาละโว้ยมาละโว้ย
ทำไมมันไม่แตกรัวๆแบบยับยับเลยวะผมไม่เข้าใจว่ะ
อืมอื
หรือว่ามันน้อยเกินไปวะทุกคน
มอื ม
มันก็เลยแบบไม่แตกรัวๆอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่มันมันแบบมันแบบมันอยู่ไกลไง
โอ้โห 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 โอ้โห
เดี๋ยวสักอันไหม
<coughs>
เดี๋ยวสักอันไหมฮะถามหน่อย
อย่าให้เล่าฮะอย่าให้เล่า
ทำไมวะ
ถ้าเจอกรีดการ์ดไปแล้ว
จะเมาอ่ะ โอ
โอ้โห้ดูดิทุกคน ไม่ drop ไปกูเล
เอ้ย โอ้กู
ย
กูดับแล้วอันหนึ่ง
แค่เขา drop ไปแล้วว่ะทำไมไม่
ไอ้สองอันสองอันสองอัน
drop มา
ดับสองอันแล้วโว้ย
โอ้ยเกิน
ไปดูไปดูขุดก่อนขุดก่อนขุดแป๊บนึงขุดแป๊บนึง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วว่ะ
ระบามันเยอะทุกคน
เฮ้ย จริงจังมะเนี่ยมันไม่ drop เลยอ่ะทุกคน
เย็นเย็นเย็น
กูย้ายเหมืองแล้วกูย้ายเหมืองแล้ว
แน่ เฮ้ยไปย้ายเมืองดิย้ายมา
ย้ายย้ายย้ายแบบเลี้ยวว่ะเลี้ยวเลี้ยว
บอกว่าให้ทำ วาย สิบเอ็ดโอ้โหไม่เชื่อ
<coughs> ใครจะไปรู้ว่า อี พี ก่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
วาย สิบเอ็ดไง
อืมคิดเอง
วาย สิบเอ็ดอะ วาย สิบเอ็ด
อืมคิดเองพี่อ่ะคิดเอง
คิดเองอะไรครับคิดเองอะไรครับเดี๋ยวได้สองอันเลยเห็นไหมเนี่ย
เค เอ้ยเอาว่ะ
สองอันสองอันว่ะ
กูบ้างกูบ้างกูอิจฉากูเป็นเด็กขี้อิจฉาไป
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นทรายวิญญาณใครแบบนี้โอ้โอเคขอโทษ
มา มาเลยทุกคน จัดแบบนำนำกระหน่ำกระหน่ำ summer sale เลยมึงต้องแตกรัวๆให้กูแล้วแหละ
เออมีไหมมีไหมไม่มีไม่มี เย้กระดับซัมเมอร์เซลอ่ะแตกรัวๆเออ
ไม่เป็นไรหรอกที เอ็น ที เรามีเยอะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรที เอ็น ที เรามีเยอะ
บางอันพี่ก็วางติดกันนะบางอันพี่ก็วางสองอะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม คือ
มันมันขี้เกียจมันขี้เกียจนับ
ที เอ็น ที เราเยอะไว้ยังไงเราก็วางได้เรื่อยอยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจหรอก
อืม อืมอืมโอ้เดี๋ยวไม่หลัง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยระเบิดสิกู
โอ้โห นี่โล่งเลยเมื่อกี้
ไปเลย มุ่งหน้าไป ถล่มไปเลยทะลุ
เออ ยังไม่หยุดยั้ง
ไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ได้ว่ะทุกคน
เออ เฮ้ยคิดเองแล้วอะ
คือ ตรงนี้มันมันน่าจะ
ไปละไปละ
วาย สิบเอ็ดแต่ว่าพี่เฟรม
ไปเลย เออ
ผมว่าตรงนี้มัน
เอ
มันสั้นไปอ่ะทุกคนคือเข้าใจปะมันมันมันไม่ไม่ไม่ใช่มันสั้นเนี่ยมันใกล้ไปเว้ยมันใกล้
อ อืม
bedrock ไปแล้วมันทำให้บล็อกมันตกลงไปอ่ะเพราะว่า
โอ้
เราขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปสักประมาณ
เออมันต้องขึ้นไปหน่อยสักหน่อยหนึ่งประมาณสิบห้าก็ได้แล้วแต่
สิบสองสิบสองอ่ะสิบสอง
โอ้โหเพิ่มแค่หนึ่งเนี่ยนะ
สิบสองขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปไม่ตกตอนแรกมันอยู่
เออ
Y Y แปด
อ๋อ เฮ้ยจะว่าเฮ้ยเอ้ยได้อีกอันแล้วเว้ย
เออ มา เฮ้ยทำไมมันได้บ่อยอย่างวะทุกคน
แน่นอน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 
เฮ้ย <coughs> กูว่านะ
เออมึงรอกูด้วยมึงระเบิดรอกูด้วยกูวิ่งตามไม่ทัน
<coughs> พี่เฟรมพี่เฟรม
เออ
ผมว่านะ
อะไรวะอะไรวะ
วิธีนี้อ่ะพี่โกหกผมแล้วแหละ
ทำไมวะทำไม
แม่ทุกคนว่านะเขาเอาวิธีนี้มาล่อหลอกล่อเราไง
มันยังไงล่ะโอ้โด
เออ คือแบบมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วเขามาหลอกล่อเราทุกคนดูดิ
เอ้ยมันมีวิธีไหนล่ะ
มันแบบแบบหาตามชั้งไงวิธีหาตามชั้งอ่ะทุกคน
ตามชั้งมันต้องปีนขึ้นปีนลงเลยนะ
โอ้โหดูดิเขามาโกหกเราแน่ๆเลยทุกคนดูดิ
มันลำบากนะเว้ย ไปดูดิดูดูดูอ่ะ
เนี่ยปกติเนี่ยทีนทีหนึ่งกองเราควรได้ไอเขาเรียกว่า netherite ประมาณสักสิบอันแล้วว่ะ
ไม่ได้ใส่ร้ายกูเฉยเลย
เฮ้ยทุกคนดูดิมันต้องมีแผนร้ายแน่ๆเลยคนชื่อเฟรมอ่ะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับดูดิทุกคนดูไม่ได้ไม่ได้
เจ้ยไปเลยแม่ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
จุบจุบจุบเออ
ปล่อยมันระเบิดไปนะฮะซึ่งเราก็จะมาเก็บ ที เอ็น ที ย้อนหลังนะฮะโอเคเรียบร้อยไป
เย้ ยดีเดียนเหรอ
กลับไปดูผลงานของเราดีกว่าดูสิว่ามันจะ drop มากขนาดไหน
เออ
ไม่มากไม่น้อยหรอกครับแต่มากกว่าพี่เฟรมก็พอ่ใจ
นี เฮ้ยโอ้โห
มึง drop ไปแค่เนี้ย
นั่นแน่นั่นแน่มันอย่างนั้นมันก็ drop ปะวะดูดิ
ไม่ drop เลย
ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เดี๋ยวตายนะครับทุกคน
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง ถ้าไม่มีพี่เนี่ยเว็บไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
โอ้โห ว้าวเก้าอัน
บ้า
ก็บ้าแล้วแหละใครจะไป drop เก้าอันบ้าป่ะ
มึงก็เกินไป เกินไปกล้าเนี่ยกูอิจฉาเลยนะ
ไม่มีไม่มีเก้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูได้มาห้าแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เย้
โอ้
อะไร เกิดอะไรขึ้นวะ
เออได้เท่าไหร่นะคุณแหละ
เออได้ได้มาห้าได้มาห้า
เอ้ยกระจอก
ทำไมวะมึงยังเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้เก็บทุกคนเอาเดี๋ยวกลับไปเก็บกันไปเก็บ
เออจะเป็นไงเป็นไงเอาดูพอได้เลยแบบเดี๋ยวดูดิถ้าเป็นดีจงดีใจ
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ เอ้ย เฮ้ยเนี่ยทำไมคุณได้น้อยยังอะครับคุณเฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูลลี่
คุณได้น้อยมันไปเปล่าคุณนี่แหละนะไอ้พวกไอ้พวกไม่มีดวงกับทุกคนมันก็อย่างนี้แหละนะไอ้พวกไม่มีดวงอะ
นะครับนะครับผม ผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบโอ้โหไม่ต้องรีบนะ
ดูไว้ทุกคน นี่แหละไอ้พวกไม่มีดวงมันก็ไม่มีมันมันมันไม่มีบุญวาสนาจะได้หรอกทุกคนไอ้พวกไม่มีดวงอะ
เออกวนตีน เออกวนตีนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหขุดเฉยๆก็เจอโดนซะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ขุดเฉยๆก็เจอเออเจอสามอันด้วย
โอ้โห
ไอ้จะขุดแบบจะขุดเอาไว้ระเบิดทีทีตรงนี้มันมันน่า ที เอ็น ที ไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนะ ไปต่อ
โอเคคุณยาว
ไปต่อเลย
โอ้ละวะ
เฮ้ยเฮ้ยนึกอันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะอ่ะ มานี่มานี่
อ้อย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 
มึงลงมานี่มึงลงมานี่ ไม่ต้องไปอยู่ข้างบนเลยมึงอะลงมานี่ อ่ากระจายกระจายตรงนี้ อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว กูดูดียังวะ
ลาวามันเยอะจังวะ
กูดูดียังวะเนี่ยผมกลัวว่าผมไปแล้วแบบว่ามันลืมอ่ะทุกคนรู้ใช่ปะคือว่าเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราเจอโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เจอบ่อลาวา
เออยินดีด้วยพี่ยินดีด้วย
แย่เลย
อืมยินดีด้วยไม่
โอเคไม่เป็นไรไปฝั่งนี้ก็ได้
คิดเองคิดเอง
โอ้โหได้ไปคิดเองเลย
คิดเองคิดเอง ไม่มีอะไรแย่หรอกไม่มีอะไรแย่หรอก
แย่เกิน
ว้าวผมเจอบ่อลาวาว่ะ
ใช่มันเป็นบ่อเบลเลอร์เลย
หมดยัง หมดแล้ว อุ้ย
โอเค
เนี่ยมาแปดก้อนมาในการระเบิดครั้งเดียว
เย้ยได้เยอะจังวะ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากขิงหรอกครับแต่ก็แปดก้อนนะครับแปดก็แปดก้อน่
เย
เท่าไหร่เราอะเท่าไหร่
ก็ได้เยอะจริงวะ เออแปดแปดแปด
เอาแปดเท่ากันเหรอแปดเท่ากัน
เออแปดเท่ากันเดี๋ยวดู
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผมก็สิบแล้วเนี่ยสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอ้ยพี่กำลังระเบิดของพี่อยู่แหละใจะเย็น
เหลือทีทีเท่าไหร่อ่ะ
เออเหลือทีดีเหรอประมาณกองหนึ่งกับสามสิบห้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขาไปเท่าไหร่วะน่ะ
บอกตรงว่าใช้ก็ประหยัดเลยอะ พี่ครับมาสองกองไงตามที่เราพูดกันไว้ แต่พี่ใช้น้อย
เฮ้ยทำไมมันเหลือเยอะจังอ่ะ
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเกินพี่เฟรม
อืมไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกระหว่างที่กูวางสลับกันอะมึงวางติดกันแน่ๆกูว่าเนี่ย
เฮ้ยดูดิกูว่านะเขาเฮ้ยใช่อยู่วะทำไมพี่คามอีกแค่นั้นเหรอ
เออ เอาก็พี่ขาไปแค่สองกองมันเหลืออยู่ในกล่องอยู่
อ๋อเหลืออยู่ในกล่องกี่กล่อง
เออหลายกองอยู่
โอ้โห คือพี่เชทีทีเยอะเอามาเยอะนั่นแหละ
เออ นะก็มันเหลือหลายกองให้ทำไงวะ
โอ้โหกูนึกว่ามีอยู่สองกล่องไม่มีมากไปกว่านี้โอ้กระจอก
ไม่มันมีอยู่ในสองกองอยู่ในนั่นน่ะในไอในตัวพี่เอามาแค่สองกองทีนทีอ่ะมันอยู่ในกล่องอีกเพียบเลย
ใช่มากคิดดีๆคิดดีๆ
เออ ดูเฮ้ยเอ้า
ทำไมวะ ทำไมมันต้องหล่นไปข้างล่างวะกูไม่เข้าใจมึงมึงไม่ระเบิดข้างบนวะ
กูขุดไปเฉยก็เจออีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูขุดแบบจะวางระเบิดแม่งก็เจออีกแล้วอะไรวะโอ้โห
เฮ้ยเขาเจออีกแล้วว่ะ
เบื่อดวงตัวเองจริงเลย
เบื่อดวงตัวเองจริงๆเลยว่ะซัน
เออเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันดี
ไปเรื่อยๆเลยลูกไปเรื่อยๆเลยเออกระนำกระนำลูกกระนำกระนำ กระนำกระนำลูกไปไปอีกเรื่อยๆลูกเรื่อยๆเออ
โอเค
ไรวี่แววชิบหายเลยซาด
โหดจังวะโหดจังวะโหดจังวะ เย่อืมอืม
กูไม่เห็นเจอเลยเนี่ยโอ้อากันทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเวียกับพี่เฟย์ว่าขอให้แค่นี้ก่อนละกันของทุกคนมากผมที่รับชม
เฮ้ย อืม
เดี๋ยว part หน้าเราจะมาล่าก็เอ้ยผมว่า
วางครับผม
part นี้เราก็น่าจะหาจนเจอครบแล้วแหละ
เออเอาเอาให้เอาไปเยอะที่สุดเท่าที่เท่าที่เราจะเอาไปได้กันแล้วกัน
อืม อืมนั่นแหละอันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้โหสามสิบนาทีแล้วเหรอ
เดี๋ยว part หน้ามา มารอดูได้เลยเศรษฐีอ่ะเศรษฐีเศรษฐี
นี่ เออ
อะไรนะหินอะไรนะ
จะสีหินเนเธอร์
เออเศรษฐีไม่ใช่มันคือหินอะไรวะ
อ๋อ Netherite เออ Netherite
Netherite เออใช่ใช่เศรษฐี Netherite รอดูรอดู
ใช่
part หน้า
อืมสุดยอดเลย
part หน้ามาแบบเศรษฐีเศรษฐี
สักทีก็สักที
ทำไมกูจุดไม่โดนวะทุกคน